เอาละค่ะ เมื่อเราล้างมือเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ล้างมือเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก่อนที่เราจะแกะเซตนะคะ อย่าเพิ่งแกะเพราะเรามี first in first out ถูกไหมคะ ต้องดูก่อนนะคะว่าเซตเนี่ยหมดอายุหรือยัง ดู lot number ไม่ต้องเป็นไรนะคะ ผลิตวันไหน expire วันไหน expire สองพันยี่สิบห้า นะคะ เดือน สิบสอง เดือนธันวาคมวันที่ สิบห้า ใช้ได้ไหมคะเซตนี้ ใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไปแกะกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเรามาดูว่ามีตามนี้หรือเปล่า ถุงมือมี สิบ ก้อนไหม อ่าถุงมือขอโทษค่ะสำลีมี สิบ ก้อนไหม ถุงมือมี สอง คู่ไหม ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางมีไหม เทมีไหม แล้วก็ผ้า สีฟ้าที่ห่อมีหรือเปล่านะคะ วิธีแกะเซตนะคะ เวลาเราแกะนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะไม่มีที่เปิด ฝั่งนี้มีที่เปิด เปิดปุ๊บ นะคะ ถ้าเราจะเอาตัวนี้เป็นถุงขยะ ก็ได้ นะคะ แต่แกะก็ให้เปิดออกแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ แกะออกมาเสร็จแล้วปุ๊บ วางตรงนี้นะคะ อันนี้คือ
ตัว retain pad เมื่อครู่นะคะเราแกะสังเกตเห็นว่าเราจะไม่ได้โดน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเปิดเซตเซตนี้ให้ sterile หรือปราศจากเชื้อโดนมือเราเลยนะคะ เวลาเปิดเราจะเห็นเห็นไหมคะสามเหลี่ยมพับมุมตรงนี้นะคะ เวลาเปิดเปิดปุ๊บเปิดออกมานะคะ ตาม layer ของเขาเลยนะคะ ทิศทางที่เขาจะไปนะคะ เอามือจับปลายนะคะ เพื่อจะไม่โดนข้างในให้เยอะที่สุดนะคะ วิธีการเปิดให้ปราศจากเชื้อเห็นถุงมือสองข้างนะคะ อันนี้เป็นไซส์ M จับได้ไหมจับได้ แต่เราจับเซตข้างในไม่ได้นะคะ จับเพื่อที่จะมาใส่อยู่ข้างนอกนะคะ เอาวางไว้นะคะ จับข้างนอกนะคะ ปึ๊บเปิดออกมานะคะ ปึ๊บเปิดออกมา อ้าวเห็นหรือยังคะว่ามีตามเซตที่แจ้งหรือเปล่านะคะ เรามาดูซิเซตที่แจ้งเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีตามที่เขาแจ้งหรือเปล่าก็คือตรงนี้นะคะหนึ่งสำลีก้อนสิบก้อนนะคะ ถุงมือ สองคู่มีไหมนะคะ ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลาง ถุงมือ ถุงมือไปแล้วนะคะสองคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครบแล้วก็มาดูซิมีสี่เหลี่ยมเจาะกลางไหมนะคะ แล้วก็เทเทคือตัวนี้ นะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็ผ้าสีฟ้านะคะ สี่เหลี่ยมเจาะกลางก็คือตัวนี้นะคะ เวลาเราจะเอาสี่เหลี่ยมเจาะกลางเนี่ย เราอย่าเพิ่งเอามือไปโดนนะคะทำยังไงก็ได้ให้โดนเซตข้างนอกนะคะ เขย่าเขย่าอ่าเห็นสี่เหลี่ยมเจาะกลางหรือยังคะ สังเกตเห็นว่ามือเราจะไม่โดนข้างในเลย เห็นไหมคะ อ่า คู่ที่หนึ่งนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดนะคะ คู่นี้เราจะเอาไว้ใช้สำหรับการสวนนะคะ เวลาเปิดเซตนะคะ หรือว่าเปิดถุงมือ เปิดออกมานะคะ เราจะเห็นว่านี่ข้างขวา นี่ข้างซ้าย เห็นไหมคะ เปิด กลางออกไป โดยที่มือเราไม่ได้สัมผัส ตัว ถุงมือด้านในนะคะ เวลาจับนะคะ ถนัดข้างขวา ถนัดข้างไหนใส่ข้างนั้นก่อนนะคะ ถ้าข้างนอกคือตัวที่สะอาดถูกไหมคะ ข้างนอกคือตัวที่สะอาด เพราะฉะนั้นเราจะจับตัวข้างใน อันนี้เป็นตัวข้างในถูกไหมคะ พอพลิกออกมาก็จะเป็นข้างนอก จับขึ้นมาแบบนี้ นะคะ จับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สวมมือเข้าไปนะคะ สวมเข้าไปให้มีพื้นที่ว่าง อย่าเอามือไปโดนอย่างอื่นนะคะ ไม่งั้นมันจะ contaminate หรือว่าปนเปื้อนเนาะ อันนี้คือสะอาดแล้วนะคะ พอข้างนี้สะอาด ข้างนอกคือบริเวณที่สะอาดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะสอด เราจะไม่จับข้างใน เราจะสอดข้างนอกเพื่อที่จะรู้ว่าข้างนอกเนี่ยคือตัวที่สะอาดถูกไหมคะ เราก็จะยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สวมเข้าไป นะคะ ดึงขึ้นมา ให้อยู่พื้นที่ห่างจากที่อื่นนะคะ แล้วก็ชูไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนถัดไปเราทำอะไรกันนะคะ